กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสบป้าดที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ขอเรียนเชิญ พากันไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสบป้าดโปรดกา เบอร์1เบอร์1เบอร์1นายสมบัติขุนพินิจเบอร์1เบอร์1เบอร์1เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสบป้าดของเรา การศึกษาจบปริญญา ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยพะเยาโปรดกาเบอร์1เบอร์1เบอร์1นายสมบัติขุนพินิจเบอร์1เบอร์1เบอร์1รอบรู้เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น ซื่อสัตย์ประวัติดี ไม่มีมลทินมัวหมองต้องเบอร์1เบอร์1เบอร์1นายสมบัติขุนพินิจเบอร์1เบอร์1เบอร์1เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสบป้าดของเรา ด้วยความจริงใจ ยึดหลักความถูกต้อง มองกันไกล สุจริตโปร่งใสใส่ใจพัฒนา ร่วมแก้ปัญหาสละเวลาเพื่อส่วนรวมตำบลสบป้าดของเราจะก้าวหน้า โปรดกาเบอร์1เบอร์1เบอร์1
บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
มองการไกลใส่ใจพัฒนาสบป้าดก้าวไกลใส่ใจอย่างทั่วถึงคำนึงนึกถึงความต้องการประสานงานได้ทุกที่โปรดกาเบอร์1เบอร์1เบอร์1นโยบายเร่งด่วนส่งเสริมแหล่งน้ำทางการเกษตรระบบเหมืองฝายแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและระบบน้ำประปาหมู่บ้านปรับปรุงถนนเข้าสู่พื้นที่ทำกินนโยบายส่งเสริมการพัฒนางานทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนก่อสร้างถนนภายในตำบลสบป้าดของเราจัดให้มีระบบไฟฟ้าสาธารณะและไฟฟ้าประจำหมู่บ้านอย่างทั่วถึงในแต่ละพื้นที่โปรดกาเบอร์1เบอร์1เบอร์1การจัดการขยะให้เป็นระบบนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพของกลุ่มอาชีพต่างๆในด้านงบประมาณและด้านวิชาการให้แก่ประชาชนโปรดกาเบอร์1เบอร์1เบอร์1นโยบายพัฒนาประสิทธิภาพในการส่งเสริมงานด้านสาธารณสุขและสวัสดิการทางสังคมจัดให้มีสวัสดิการช่วยเหลือผู้ตกอยู่ในสภาวะยากลำบากเช่นการสนับสนุนเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโปรดกาเบอร์1เบอร์1เบอร์1นายสมบัติขุนพินิจเบอร์1เบอร์1เบอร์1
บ่ ริการชุมชนทั่วทั้งตำบลให้อยู่ดีมีชัย สร้างความสุขสดใสเศรษฐกิจก้าวไกลทันสมัยสู่สังคม
ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านสาธารณสุขตลอดจนโครงการต่างๆที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชนสุขภาพดีโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนโยบายส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาทั้งระบบและนอกระบบเพื่อนำไปสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษาในระดับท้องถิ่นส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนที่มีอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสบป้าดรับผิดชอบให้สามารถพัฒนาทางการเรียนและการสอนให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนโยบายบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นส่งเสริมการทำนุบำรุงและรักษาศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นพร้อมทั้งฟื้นฟูต่อยอดแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเช่นงานประเพณีประจำปีของแต่ละหมู่บ้านวันสงกรานต์วันลอยกระทงและวันสำคัญทางศาสนาโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนโยบายส่งเสริมด้านการกีฬาและนันทนาการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการระดับหมู่บ้านและระดับตำบลเพื่อเยาวชนและประชาชนห่างไกลยาเสพติดทั้งนี้นายสมบัติขุนพินิจและทีมงานบริหารพร้อมจะรับใช้พี่น้องประชาชนและรับฟังข้อเสนอแนะของประชาชนตำบลสบป้าดเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนตำบลสบป้าดอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนุนน้ำเพื่อชีวิตเน้นเศรษฐกิจภาคเกษตรเป็นเอกด้านวัฒนธรรมมุ่งนำการศึกษาพัฒนาสิ่งแวดล้อมทำงานเพิ่มเริ่มงานใหม่ใส่ใจพัฒนาโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมบัติขุนพินิจเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เลือกผู้นำนั้นนาเป็นที่พึ่งพารับฟังเหตุผลวิสัยทัศน์ใส่ใจประชาชน
เรียกง่ายใช้คล่องว่องไวใจถึงพึ่งได้น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกยกระดับคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจยั่งยืนโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมบัติขุนพินิจเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพบง่ายใช้คล่องเป็นกันเองไม่เบ่งกับพี่น้องประชาชนสนใจในการพัฒนากล้าต่อสู้รู้งานประสบการณ์ดีมีคุณธรรมนำตำบลสบป้าดของพวกเราพัฒนาอย่าลืมวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง นายสมบัติขุนพินิจเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหน้ายิ้มนิ่มนวลชวนงานสารความคิดจิตยุติธรรมนำนโยบายง่ายคบหากล้าตัดสินใจโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจำไว้ว่าจะเลือกนายสมบัติขุนพินิจเบอร์หนึ่งไว้ล่วงหน้าควรศึกษากากบาทบัตรให้ชัดแจ้งบัตรของตนติดกระเป๋าเอาแสดงเพื่อจัดแจงเลือกนายกทันท่วงทีวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกาอย่าลืมหลงรีบดิ่งตรงทันเวลาอย่านายนี้โปรดเลือกนายสมบัติขุนพินิจเบอร์หนึ่งนี้แหละเป็นคนดีทำหน้าที่ผู้คุ้มครองแทนพี่น้องชาวตำบลโสปาดของเราเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมบัติขุนพินิจเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสบป้าบของเราพี่น้องจะไม่ผิดหวัง
งานเก่าเรามาแก้ไขร่วมสร้างงานใหม่นโยบายมั่นคง กล้าคิดกล้าทำไม่โกงต้องซื่อต้องตรงด้วยความโปร่งใส เลือกผู้นำทั้งที่พาชุมชนเรานี้ให้เจริญก้าวไกล